สวัสดีครับ สวัสดีครับติวเตอร์ แม่จับก้อนผมเหรอลูก <laughs>
เอาไปโรงเรียนมาเหรอเนี่ยชุดเนี้ย
พี่ตุ๊กได้ได้เป็ดมาไหนไหนป้าอ้วนขอดูหน่อยค่ะดูเป็ดพี่ตุ๊กหน่อย โอ้โห ลุงพรลาบเป็ดค่ะ
แช่ละลายเลย
จ้า ขอบคุณพี่ตุ๊กค่ะ
ไปกินลาบเป็ดกัน
เมนูอะไรนะคุณป้า
อ่อมน้องวัว
<laughs> อ่อมน้องวัวค่ะป้าพากินไหมคะ
ไม่กินค่ะ คุณพาป้าพาไม่รู้ด้วย
เออป้าพาไม่กินน้องวัวมันเป็นคอลลาเจนนะคะ
อ่า เกมก็ไม่เอาอ่าเกมก็ไม่เอาอ่ะอ่า
กินแล้วจะหน้าเด็กนะคะป้าพา ค่ะ ก็เหมือนอ่อมทั่วไปใช่ไหมคะที่ใส่ผัก
มันอ่อมทั่วไปแหละแต่เมื่อคืนนี้
เอ๊ะแต่ว่ามีมะเขือเหลืองด้วยอ่ะ
แต่เมื่อคืนนี้เขาเขาอะไรแล้วไอ้เมื่อคืนนี้เขาต้มไอ้เขาต้มใส่ข่าใส่ตะไคร้ใบมะกรูดไว้แล้ว
อืม มาแล้วค่ะ เจ้าของเป็ดมาแล้วค่ะลุงพร
แต่ว่าต่อไปในโลกนี้เขาจะไม่เชื่อกันแล้ว
ได้อะไรมาพี่ตุ๊ก
คนตกไปตกมากับคนเรียก
อะไรอ่ะ
กลัวกลัวลาบเป็ดไม่ทันเหรอ
อ๋อ
สวัสดีพี่
สงสัยจะหิวข้าวนะ นั่นอ่ะ
เอาไปใส่อะไรคะช่างคะ
เอ่อต้มกระดูกเป็ดครับ
โอ้โหอันนี้แผนกต้ม
เดี๋ยวเคาะดูก่อนครับ
เคาะหาอะไรคะ ให้ให้มันกลวงๆอะเหรอ
นี่ครับ
อ๋อ อ๋อถ้าถ้ากลวงๆน่าจะเป็นต้นต้นเล็กอ่ะ
นี่ครับหล่นพอดีครับ
อืมเขย่าเขย่า
ครับ
อืม
โอ้
สองข้อก็พอแล้ววะซัน
เอาข้ออะไรข้อไอหมีบอ
<laughs>
เอาข้อบักหมีบอ
อ๋อนี่มีบักขามอยู่หน้าบ้านได้ใช้ประโยชน์เลยนะคะ โอ้โห เจ๊ควายต้มสดต้มเป็ดนะ
ครับ
ส่วนทางนี้นะคะก็ กำลังต้มน้องวัวนะคะ ลงหม้อยังป้า
ยังเลยไม่มีเตาไม่มีที่อยู่
โอ้ โอ้เตาบ่ว่าง
เตาก็ว่าง
เอ่อฝาหม้อกับหม้อเราเนี่ยโอ้โหสมดุลกันมากเลยนะคะ <laughs> ยังไงคะน้าอ้วน
น้าขอยืมวาง
อ๋อไม่ใช่ฝาจริงนะคะ
จ้า เปล่าน้าขอยืม ขอยืมวางเพราะเนี่ย
อืม แล้วน้าอ้วนต้มอะไรอ่ะ
ลวกสาคูไงพรุ่งนี้ทำสาคูบัวลอย
อ๋อ
เออไม่มีคน
เท่าไหร่ก็เท่านั้นค่ะ เสื้อตัวเก่านี่มันจะอร่อยเหมือนเก่าไหม
โอ้อร่อยเหมือนเดิมครับ
อ๋อเหรอ เสื้อตัวเก่ง
จริงสิ
แน่หรือ
แน่สิ
ไม่เชื่อ
ไม่อวดดี
<laughs>
งั้นพี่ไป
กินคืนนี้นะคะกินคืนนี้ค่ะ สายสุขภาพนะคะสุกี้โดยแม่ครัวเพชรนะคะ สายสุขภาพเรียนเชิญนะคะผักบุ้งจากสวนไม่มีสารกันบูดไม่ใช่ไม่มี ไม่มีสารเคมีค่ะ ผักบุ้งจากสวนนะคะ ผักบุ้งนะคะปลูกโดยลุงพรนะคะลืมชื่อคนปลูกได้ไง
มันมันผิดกติกาเลย
เออต้องบอกคนปลูกด้วยนะคะ <laughs>
รับประกันคุณภาพ
อ่า เอาสุกี้อ่อมน้องวัวแล้วก็ลาบเป็ด เอา
ขอกินแหนมก่อน แหนมเนื้อร้านแม่ทองนาค
อ๋อ
คนหิวก็กินนำร่องไปก่อนครับ
มันเป็นยังไง
อืม
เป็นกับแก้มก็ได้นะคะ
อืม
ลุงนุค่ะ
ครับอร่อยมาก
<laughs> เป็นกับข้าวก็ได้ค่ะลุงโจ้ค่ะ
กับแก้มก็ได้กับข้าวก็อร่อยจริง
ค่ะ
แหนมอันนี้แหนมเนื้อนะ ถ้าแหนมหมูก็แซ่บนะ ไม่มีสารกันบูด จัดไป อืม อือหือ
แรกๆก็มิตรภาพ
อืม
ผาดอนภาพสุขภาพ
อืม อืม
พอลงท้ายด้วยหมดสภาพ
<laughs> ปีใหม่อย่าลืมชนแก้วนะ
ก็ให้ให้มาตั้งสี่
โอ้หลานชายเข้ามาช่วยนะคะ หลานชายเป็นลูกมือนะคะวันนี้ ทำอะไรคะหลานชาย ตำกระเทียม อืมลาบเป็ดต้องอร่อยแน่เลยนะคะ
ใส่แต่น้ำปลาร้าแม่ทองนาค หอม
น้องวัวพร้อมลงแล้วใช่ไหม
ลงแล้วค่ะ
ลงหม้อแล้วนะคะน้องวัว ขอดูหน่อยมันหน้าตาเป็นยังไงน้องวัว
นี่ตัดแล้ว
มันคือมันคือรกวัวใช่ไหม
จ้า
อันนี้อันนี้เขาต้มแล้วเขาต้มแล้วเขาตัดเป็นชิ้นแล้ว
อ๋อน้องวัว ต้มไปแล้วอ๋อมันจะไม่เป็นถุงใช่ไหมเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่มันจะไม่เป็นดอกเนี้ยดอกเนี้ยเขาเรียกดอกไข่สา
อ๋อ อ๋อ
พอพอถ้าเราต้มเป็นพวงใช่ไหมพอต้มเป็นพวงปั๊บทีเนี้ยพออันนี้ไปโดนน้ำร้อนเนี่ยเขาจะบานออกเหมือนดอกไม้
เหมือน มันเหมือนแมงกะพรุนไหม
ใช่ใช่คล้ายๆกันดอกเขาจะบานเงี้ยแต่อันนี้
อ๋อ เนี่ย
เขาหั่นแล้วเมื่อคืนนี้เขาต้มแล้วเขาหั่นแล้ว
พี่เอ็ม รำคาญไฟนี่จังเลยอ่ะการไฟฟ้าไฟอะไรเนี่ย
อ่าเขาหั่นแล้วหั่นเป็นชิ้นแล้ว
หั่นแล้วค่ะ
อื
ม หั่นเป็นชิ้นก็จะใส่น้ำปลาร้าจ้า
แล้วเราก็คือปรุงรสได้เลยแต่ต้องต้มทิ้งก่อนใช่ไหมป้า
จ้า
อ๋อ
เขาต้มเมื่อคืนนี้เขาต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็
เมื่อคืนเนี่ยก็ต้ม
อ๋อ
เกลือ
แล้ว
อ๋อ
ต้มทิ้งก่อน
อืมทีนี้ก็เอาชิ้นมาปรุงแล้วนะคะ
ใช่แล้วก็เอาไปล้างแล้วก็เอามาปรุงใหม่
ใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคอย่างเดียว ก็อร่อยเลย ส่วนเป็ดก็ สับละเอียดเลยนะคะแยกหนังออกมา รอปรุงนะคะ ผักที่ใช้ก็มีผักอีเลิศ
จ้า
ต้นหอม
ใส่ต้นหอม
แล้วก็บักเขือคืน
มะเขือคืนบ้านเฮา
อืมแล้วใส่อะไรได้อีก
ก็คืนเนี่ยเขาใส่มะเขือคืนอ่อนนะคะ
อ๋อเป็นมะเขือคืนอ่อน
มันไม่มี ก็เลยใส่แก
ไม่สะอาด
เอา มันบ่แม่นสะอาดบ่เปลี่ยนมันก็ล่นกับพ่อใหญ่
รู้สึกว่าเตาไม่พอนะคะหัวเตา
จ้า
อ่ะ
เพราะอันนี้ยังไม่ได้
มาแล้วเตา
อันนี้ยังไม่เดียดเลยอะ
มันมันไฟต้องอันบ่ได้นะป้า เดี๋ยว
เตาไม่พอ
ปิดนี่ให้ยาก่อน
ได้อยู่ได้อยู่เปิดได้อยู่
ได้อยู่ป้าแต่มันไม่ร้อน ไม่แรง
เด็
คนต้มเขาก็ไม่ให้ปรุงอ่ะ บ่ให้ยกออก นอนสี่นาอยู่คนนึง
ไหนดูมันเดือดหรือยังอะลุง
ยังเลยเฉยเลย
โอ้ยตายแล้วยังเงียบอยู่เลยอะ
เออทำไมเตานั้นเบาจังอะ
อ่อมของเราจะไปก่อนแล้วนะคะ
เออให้อันนี้สุกก่อนเดี๋ยวแป๊บ
โอ้ยพ่อครัวแม่ครัวหลายค่ะเติ้ล
เบาวะ
แม่ครัวแดงแม่ครัวเพชรนะคะ
นี่ไง
พ่อครัวสำราญ
เออ
โอ้โหแล้วก็พ่อครัวสมพร
อย่าแล้วอย่าแล้วแต่ล้างเอาไปข้างใจเจ้าไป
เอา
ใจเป็นไง
หลอกกระตั้ง
ใจร้อนกว่าใจร้อนกว่าใจร้อนกว่า ใจร้อนกว่าแก๊สเอาไปข้างใจแก
เดียดนะคะเดียดแล้วเอาเครื่องลงนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริก ต้องใส่เครื่องเยอะเพราะว่ากลัวมันกลัวมันนั่นเหรอกลัวมันฉุนเหรอ กลัวมันคาวเหรอป่ะ
ไม่คาวหรอกทำ
เขาต้มแล้วใช่ไหม
จ้า
ของโปรดของแกเลย
อ๋อ
อยู่บ้านเนี่ยเขาเรียกไปทำให้กิน
อ๋อมือฉมัง
มือฉมังเลยครับต้องมาออกที่ไหนยายแดงยายแดง
เออ ขอให้มีวัวออกลูกเขาจะเรียกหายายแดง
ใช่ เรียกหายายแดงเลย
อ๋อนี่เรามือโปรด้านอ่อมน้องวัวอยู่ที่สวนเรานี่เองนะคะ ยายแดงอ่อมน้องวัว หอมของเราอยู่ได้ล่ะ
ของผม
ไม่รู้หอมอะไรเนี่ยงงไปหมดเลยเนี่ย
อันนี้ยังไม่เดียดครับอ๋อ
เออน่าจะเป็นอันนี้นะ
มันนี่หอมอย่างเดียวมัน
อ๋อ
ยังนิ่งเลย
พอเดียด
ทำไมไฟไม่ร้อนเหมือนใจพ่อครัวเลยเนาะ
ไปแล้วครับ เราไม่ต้อง
ลุงพร ตอนนี้
เราไม่ต้องรีบครับ
ตอนนี้ทุ่มยังไม่ทุ่มยังไม่ทุ่มเจ้าของเป็ดอิ่มแล้วใจเย็น
อิ่มแล้วครับบอสก็อิ่มไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ขอขอชิมสักถ้วยได้ไหมน้องวัว ได้ใช่ไหมเขาบอกมันมีคอลลาเจนทำให้หน้าหน้าเด็ก <laughs> โอ้ยเนาะการไฟฟ้าดับไปนะ ตอนนี้เกิดปรากฏการณ์แย่งเตากันนะคะ สามพ่อครัวแม่แม่ครัว ไม่ได้แม่ครัวเพชรแย่งเขาไม่ได้เลย เขากำลังทอดหมูกรอบเอาไว้ให้ เอฟ ซี ใช่ พี่สำลินยังไม่กล้าเข้าใกล้เลย เออ โอ้โห เป็นการปรุงต้มเป็ดนะคะ มองเห็นไหมล่ะช่าง มองไม่เห็นเปิดไฟนะ อืม <laughs> ตอนนี้จะเป็นการจัดสถานที่นะคะ เพื่อที่เข้าสู่งานเขาดาวปีใหม่นะคะ จุดที่จะต้องตั้งลำโพงก็น่าจะเป็นร่มๆนะคะ เราเลือกร่มมะขามค่ะ
ถึงไหมลูก
ไป ไหวเปล่าไหว
โอ้พี่ตะโกนเข้ามาช่วย โอ้ทำเป็นเวทีได้เลยนะเนี่ย ไม่มีตะปูใช่ไหมโอ้ยมันอย่างนอกทั้งนั้น
หน่อยนึงหน่อยนึงพอ
มันจะเข้าไปซุกอยู่ในลำโพงพี่ไหม
เดี๋ยวมันมีอยู่ข้างบ้านพี่นุ้ยลูก
มดอ่ะ อืม เอาเดือดแล้วเหรอช่าง
อย่างอื่นขาดได้แต่สิ่งนี้ขาดไม่ได้ครับ
อืม นั่นก็คือ
น้ำปลาร้าแม่ทองนาคครับ
นี่ แม่ทองนาคเป็นใครแม่ทองนาคเป็นใคร
ไม่ อ๋อไม่ยายครับ
โอ้แม่ยายผม
ไม่ไม่ใส่ไม่นัว
อืม
นี่ครับแม่ทองนาคครับ
ค่ะเดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะคะเนี่ย พอไหมคะ
ไม่พอครับ
อืม
ลาบเป็ดยังไม่มีครับ
อ้าว
เราจะมาแย่งกันแล้ว ใส่เข้าไปครับ
อือ
สองทัพพีครับ
หอม
ใส่หลายแสบหลาย
พอครับ
อือหือ
อันนี้ไว้ให้ลูกพอนิดนึง
อ่ะ จะพอไหมล่ะลุงพร
ขอช้อนชิ้นช้อนชิ้นช้อนช้อนชิ้น
ใส่ ใส่ใส่เท่าไรก็อร่อยครับ
ใส่มากอร่อยมากครับใส่น้อยอร่อยน้อย
ไม่ใส่ไม่อร่อยเลยนะ
ถ้าไม่ใส่ไม่อร่อยเลยครับ
ตะพรถ้าไม่พอ เดี๋ยวเพชรเขาทำขวดแตกเลยเทใส่นี่ไว้ให้
โอ้โห ยอด ไม่จบนะครับ
ชิมใหม่ดิพี่พี่พี่รานชิมใหม่ ชิมใส่ช้อนใหม่ ชิม โอ้โห ใจละลาย
นัวนัว
อือหือ
อันนี้ใส่
อะไรอ่ะ
ผักชี
อ๋อผักชี
ไปเรื่อยครับ
อืม
ใส่ไปเลยพอ
ผักชีไปเรื่อยนะฮะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยครับ
<laughs>
แล้วทีนี้เราก็ปิด
ปิดแก๊สเลยกินได้
ยังครับปิดฝาก่อนครับเดี๋ยวหมดต้องรอลาบเป็ดก่อนครับ
เอา <laughs> ลาบเป็ดเพิ่งจะลงหม้อนะคะ เราลาบกันตอนสักหกโมงนะคะ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งพอดีนะคะ ลงหม้อค่ะลุงลุงพร
มันรอคิวอยู่ครับ รอคิวเตาแก๊สอยู่
<laughs> บอกบอสให้เพิ่มเตาแก๊สอีกสักสองหัว
เพราะว่า แม่ครัวเยอะซะเหลือเกิน
ยังไงต่อลุงยังไงต่อ
เนี่ย
สองหัวเหรอ
อ่อมน้องวัวไงเอาไหม
โอ้โห
ลองดู
กินเดี๋ยวจะลองชิมอยู่
ลองดู
เดี๋ยวจะกินข้าวอะไรลูก ให้เยอะไหม โอ้เอานิดเดียวแค่นั้นก่อนนะหนูลองชิมก่อนป้าแดง หนูไม่รู้หนูกินได้ไหม
เออก็กินไป
อืม
ได้สิ
อันนี้คือน้องวัวนะคะ อืมมันก็คือลกวัวเนาะเออแต่มันเป็นคล้ายๆเหมือนแมงกะพรุนจริงด้วย อืม
ถ้างัวบ้านเราจะใหญ่กว่านี้นะ
อ๋อลกมันอะนะ
เดียมาเดียมาสามันอะ
ทีหลังนะถ้าซื้อนะ อ่าป้าแดงต้องต้มก่อน ต้มเป็นพวงก่อนอย่าเพิ่งหั่นให้คุณร้านเขาขายแล้วเขาจะรู้ว่า
โอ้ <laughs> ไม่เป็นไร
เขาเรียกว่า บ้านเราเขาเรียกบักไข่สาพอต้มแล้วมันจะบานออกคือดอกไม้นี่
เต้
เออ
ตาลอตเตอรี่เอามาให้
อ๋อ อุ้ยน่ารักจังเลยเนาะแกมานั่งขายลอตเตอรี่แล้วแกก็เอาน้องวัวมาฝากอืม น้องงัวค่ะพี่น้องออมน้องงัว
ฮะ มัน
อือหือ
มาเครื่องกันลิ้นยังหายมานั่น ว่าเรียกมันกินเหล่าเบียร์มาบ่กินบ่กินท้องอืดมันมา
ถ้าเราอยากได้เราสั่งแกซื้อได้ใช่ไหม เราฝากแกซื้อได้นะ
ไม่กินไม่กินท้องอืด
เราจองก็ได้
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมา
ชุมนุมผู้ทรงพลังทั้งหลาย
ขอข้าง ส่งไหม
อึ๊บโอ้โหมีสิงโตเป็นเด็กหนุ่มอยู่คนเดียว
ยิ่งกว่านี้ งักมาแล้วทั้งตัวเองนะ ตั้งเลยตั้งเลยตั้งจุดเลย
ก็มาเก่งโตโยต้า
โอ้ยเดี้ยงเลย เออเขาได้ข่าวว่าตามหาลุงลินอยู่นะคะ ลุงลินยังไม่ได้ยกเลยอ่ะ โอ้โห บอกแล้ว มีสิงโตคนเดียว
มีสิงโต ไว้ใจได้ ไว้ใจได้ แจ๋วมีอีกโตหนึ่ง แล้วก็เอามอนิเตอร์อีก
ยัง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 
เอาไว้ไหน
อ่ะใบนู่นใบพี่นุ
โอ้โอ้โอ้
อะไรเดียง
เปล่า
ไม้มันเดี่ยง
ไปใบลุงนุ
ไม้มันเงือบ ไม้มันเงิบ
เนี่ยลาบเป็ด เห็นยังเนี่ย
ติวเตอร์บอกอยากเห็นลาบเป็ด
เห็นยัง
ตัวที่หิ้วมา
ครับ อยาก อยากกินลาบเป็ดให้อร่อยต้องใจเย็นๆ
กินลาบเป็ดไหมติวเตอร์
โอ้
พี่โจ้
โอเค
โอ้โห
เอา ไปทางโน้นนี่
ไหวเปล่า ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้ว
ไหวครับ
รู้จักเขาเรียกให้รู้จักให้ทำให้เด็กมันดู
ซ้ายซ้าย
ทำให้เด็กมันดู
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
อะไรโทรมาทำไม
เทเลยดำ
งานไม่ใหญ่นะเนี่ย
เอาหลังเอาหลัง
สนุกสนานบานบุรี
อ่าให้ให้ให้
เอาคุณยายมาแล้ว คุณยายมากินน้องวัว
กินแล้วค่ะ
เอากินตอนไหน
เขาเขาไปให้กินที่ห้องแล้ว
ไปเอาไปเอาอีก สองตัวลูก
อ๋อ
กินหมดแล้ว
มอนิเตอร์
น้องน้องวัวเป็นไงแม่น้องน้องวัวอร่อยไหม
อร่อย กินหมดแล้ว
กินเล่นๆเลยนะ
กิน กินข้าวแล้วเด้ก็กินเล่นๆกินกับข้าวน้ำ
เอออร่อยนะ แม่ชอบใช่ไหม
จ้ะ
เรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะคือจัดสถานที่ยังไง
ครับก็ มันก็จะเหมือนกับ มีดนตรีกลางสวนนิดหน่อย สำหรับเอฟ
อืม
ซี ที่เขามาแล้วเขาอยากจะ ฟังเพลงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืมอืม
บางคนก็อาจจะอยากรำวงบ้างอะไรบ้างปีใหม่เนาะ
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับก็เลย จัด เครื่องเสียงให้พอประมาณนะฮะ อืมประมาณนี้นะครับก็จะเป็นชุด สองคูณสอง นะครับ
สองสองสี่
อ่า เป็นชุดสองคูณสอง
นี่ครับเอารถออกเลยครับ
ไว้ตรงนี้เรา
เอารถออกเลยครับ
โอเคโอเคครับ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 
เอารถออกครับ
ไว้ไหน
โอ้โหหาเบานิดเดียว
ไม่หนักใช่ไหมโอ้โหโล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 
หนักหนัก
ไม่หนักไม่หนัก
ไม่หนักดูท่าแล้วไม่หนัก
ไม่หนักคือแต่เกือบจมไม่ไหว
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เออ
มอนิเตอร์ไว้ตรงนี้ลูกมอนิเตอร์ไว้ตรงนี้ลูก
เอานอนเหรอ
นอนนอน
มอนิเตอร์ไว้นี่มอนิเตอร์ไว้นี่ หันมาบอกเคยได้ยิน
นี่มันเป็นวงโอละนอหรือเปล่าเนี่ย
โอ้อย่ามุ่งถือน่ะ กินไปสองแก้วยังเซเลย
อ้าว ท่านประธานมาแล้วเหรอคะ
นี่ใครซื้อมาคุณรัชนีเหรอ
หนูเอง
ฮะ
หนูเองหนูซื้อมา
เมาเหรอ
ยัง
แน่
ผมเมาดิ <laughs> ผมไม่เซเลย
มีขวดหนึ่งแช่เย็นอยู่มีขวดหนึ่ง
ฮะ แน่
พ่อมีให้หนูไหมล่ะ
ฮะ
พ่อมีขวดหนึ่งเหรอ
มี
ใครซื้อมา
ไม่อ้วน
แม่ว่าอันนั้น อันนั้นผลไม้
ฮะ
อันนั้นน้ำหมัก อะไรนะ
เอาข้าวไปส่งเมียครับ
เข้าไปส่งเมียดูดิ
เมียอยู่ไหนอะ
อยู่ท้ายสวนครับ
โอ้ไปนอนท้ายสวนเหรอไหนขอดูจานข้าว
ครับ
นั่นกินสองคนหรือคนเดียวเนี่ย
เมียหน่อยได้ไหมฮะ
คนเดียว
โอ้โหแกกินข้าวขนาดนี้มีมีอะไรเนี่ยกระเทียมเดี๋ยวนะ
กระเทียมต้น
ลาบเป็ดโปะเข้าไปต้นหอมโอ้โหน้ำสองขวด
ต้นหอม ครับ
โอ้โห ไปค่ะขอให้อิ่มอร่อยนะคะ
สิงโต เท่าไหร่ครับข้าววิน
เอ้ามีแก๊ปด้วยเหรอ
ครับ
พอดีเนาะแก๊ปมารอที่เลย อย่าซิ่งมากนะจานข้าวจะปลิว เป็นยังไงเหมือนเดิมไหม อร่อยคือเก่า
อืม อืม ทำป้าพัง ฮะ กี่ขวดเอา
เอาพ่อ
เอาวางวาง
เอาใจพ่อตาหน่อยเนาะ
อืมอยากได้อย่างน้อเนี่ย
อืม
โอ้ยฮ้อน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 
ฮอตฮอตฮอต
โอ้โห
ดีบ่ลูกเขยดีบ่
เจ้าขึ้น ไปตักถ้วยนี่มามันก็ฮ้อนแล้วเจ้าบ่ทัดบ่เซ็ตซ้ำเนาะร่องมาเนาะ
เอาเอาช้อนมาให้ตาหน่อย เอาช้อนมาหน่อย
หนึ่งเช็คเช็ค เช็คหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้ conductor นะคะ
สาม
conductor เป็นไงคะเสียงเป็นไงคะ
เช็คเช็ค
เสียงเป็นไงคะ
one two เช็คเช็คหนึ่งสอง เช็ค one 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 one
วันเดือน
เช็ค
ปี
one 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 เดือนปี วันเดือนปีเช็คเช็ค เช็คอ่าอันนี้เสียง เสียงอย่างนี้นะครับมันมี
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ
อันนี้เนาะ มี volume นะครับมี อ่าเอฟเฟกต์นะฮะ
รำวงและไม่เคยแพ้ใคร
สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุก
ลีลา สนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวง
ท่านนะครับ รอยโค้ง สาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง
สาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวง
เสียงกลองรัวมาทีดี
เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้องรำ
ออกมาร้องรำวง
พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา
พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี
ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี
ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝนเปรียบดังจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนดีน้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตาย